เดาสบายดีตำรวจส้มมีทาม่านผู้สมหลยท่านแต่สอบถามเกี่ยวกับเส้นทางที่จะเข้าไปสู่สถานีรถไฟคมไร็สูงนครวิจันทร์ซึ่งว่าเพื่อนเองกับโบหู้ว่าสันซะอย,อยากอยากให้มาแนะนําให้หู้ก็เลยโอเคมาเน้นะเหตุตามขคคั้วคอเดอก็คือเฮาจะเอาเป็นผาบมุมสูงเนาะคือว่าจะได้เห็นอย่างชัดเจนเลยกาตอนนี้สมมุติว่าเข้ามาตั้งแต่รัวมิตรภาพลาาไทยหแห่งที่1นึง ฮอก็ขี้ข้ามาประมาณเกือบ18 19ลักได้ท่านผู้ชมจากควา้าพิษภาพเราไทยแห่งที่หนึ่งขอมาทางถนนอันนี้ครับเมนถนนซีหอยหาสิบปีเนาะที่ว่าเป็นถนนตัดผ่านเพื่อว่าจะมุ่งหนะ้าออกไปทางเสื่อมจอดในทางถนนสิบสามไต่เลวก็ไปสอดใส่ผลทางเนื้อผลฮาสก์เกียร์ทเห็ไหนไในวันนี้ CSC เนาะเป็นหานวัสดุก่อสร้า,างในฮอกกีจะเห็นว่ามันจะมีอยู่หนีสามแยก ถ้าเขาไปนาไปผลเลยเนี่ยเขาเข็นสุดๆไปผลก็เป็นไปทางดงโดกนี่่อนชุดนี้เขาก็เรียวเบื้องควัวมือที่ว่าเฮ็ดรถแรนผ่านเบื้องควัวมือจะเป็นเส้นทางน้อยอันนี้มันเส้นทางที่เจ้าเขาไปหาสถานีรถไฟเนอะตอนนี้เพิ่งยังใส่ทุ่งาสาดอยู่ทาเขาพูดซื้อไปผนก็จะเป็นไปทางดงโดออกไปทางน้องบบกอยองต่าง จากปากทางนี้เขาไปกับสีประมาณ1กิโลเมตรนี่แหละประมาณนี่แหละลักหนึ่งี๋ยวสิคอยบินไปหาบอนเบืองเช้นทางที่จะเขาไปใส่สถานีนครวิงจันทร์เติมจะท่านผู้สมเห็นอยู่นี่ทื่ว่าสถานีนครวิงจันทร์ออกจากตัวเมืองนครวิงจันทร์นี่ก็ประมาณประมาณ 10, 17บลักได้ประมาณนั่นจะ ถือว่าเส้นทางโตวนีแมนแมนว่าเป็นเส้นทางที่จะออกไปทางถนน13ไต้ได้ที่ว่าตัดออกทางหลังของอันสนามกีฬาแห่งศาสตร์หรือว่าเป็นไ l ที่ว่าเคยมาหานอาหารส่วนอาหารดอกจำปากับแมนเส้นทางเดียวกันใกล้ๆก,กันอลัสคอบินให้ท่านผู้ชมขเขาไปเบิ่งใไล่ๆตืม อิงตามความสมมารถของกิโลเมตรโรนบินได้ทับบุสมตอนนี้เข้ากา็มุ่งหนาไปทางสถานีนคะรนูวินิจะทรทนผู้สมสังเกตเห็น พูดอยู่เบื้องซ้ายมือเนาะถือว่าเฮาขี่เฮาขี่ไปฮอดจุดทางเขาไปเพราะว่าตอนนี้เพิ่นอ่านะกำลังก่อสร้างเส้นทางเบื้องหนา้ามันก็จะไปเห็นเองหรอกอยู่หันเพราะว่าก็เห็นเส้นทางคอนกรีตจะเป็นเส้นทางใหญ่งย้าเขาไปสู่สถานีก็เลี้ยวเบื้องซ้ายมือนะพีผู้ชมขี่เข้าไปประมาณหาหอยเม็ดนี่แหละหาหอยก็จะให้ถึงสถานีนครวิจันทร์ ออก,กวางขันผส้มแผ่นดินนครนวิงจันนี่กวงขอีนี้ยังมีเหนือทีร้ายสําหรับการปลูกสางอนาคตยังไกลตัวเมืองนี่ก็จะบอแอัดดอกเพราะว่าตะเปียบเทียมใส่มืสกร่อนเลที่ว่าเป็นนครหลวงทีมีพื้นที่ขนขางวันร้ายแต่แท้ที่เห็นอยู่นี่มันเป็นส่วนอาหารมันไปเอกซุ่มจากเซลเว oh. <laughs> กินเข่าได้อันนี้นาจจะเป็นส่วนอาหาร เจ้า้าชุบติวเข้ามาแต่ทางดงโดกอันนี้เข้าปิ้นนาครับสุดขีดตามสินทางสุดไปผุนก็จะไปออกไสถนนทาเรือไก่กับควตรตะาบเราไทายแห่งที่หนึ่งเขาก็จะสังเกตเห็นคือเก่านอกป่ายของหันวัสดุกาา่อสร้างซี c อซอยู่เบื้องขวามือแล้วเขาก็จะไปทางเบื้องซ้ายมือคือเขาเห็นนี่บางว่าคงจะ เข้าใจแต่นอกเทวสุ่มทีวา่าบุคูลสถานทีนะสำหรับอันาธนน450ป,ปีนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นการก่อสร้างขึ้นเพื่อตอ่อนับคำนำหนับตอนการก่อสร้างนครวิ่งจันทร์ครบซหอย450ป,ปีนั่นเองทือว่าเพิ่นสร้างมาตั้งแต่ปี2 0 0 9เก่คนละแต่ข้าวสมัย จัดกีฬาซีเกมส์เนาะถึงแบบนครหลวงก็คือประเทศลาวเป็นเจ้าภาพถือว่ามีการนําใส่เส้นทางนี่และก็เส้นทางที่ห้าอันนั้นเขาไปสู่สถานีถื่ว่าเป็นเส้นทางที่เป็นตัดใหม่เพื่อ,อให้บรรย์ก่อเขาจะห้องว่าระบายควบไออัดในส่วนการแข่งขันกีฬาตอนนี้ห้องมุงนาที่ว่ามุ่งนาไปทางอันน,นั้นเป็นล่าทาง ทาเรือเนาะปิดหนาไปทางทาเรือสำหรับเป็นพิธีใส่ถนนเสนีกับเยสีวิภากันแลนด์รถไฟเด้อแลนด์ว้าัสนอกวัวพิษแถววสุเาสีภากันแลนด์ว่ายไรสังเกตเห็นนี่เป็นไผ่ไปนี่มันก็จวดจวดแต่แนี่เพราะว่ามันเป็นเส้นทางกว้างเนาะอะไรนี่เป็นเส้นทางปูคอนกรีตหรือว่าเส้นทางกว้างไร ถือว่าไกลจากตัวเมืองเราคด้วงวิ่งจันไร้ยถวพรผส้มที่วเห็นอยู่พูคนคมมุมอยู่ผลจะมันเป็นแทวทั้งลักหาจะแถวพรสมก็มาเห็นตามค,ครับคอเด้อถือว่าคงจะมีประโยชน์อะไรกันหน่อยนอกขอามกขอบใจสำรับการติดตามผรส้มเด้อสบายดี